สวัสดีครับจะเจอกันในวันอังคารที่ 23 ธันวาคม 2568 นะครับ เอกมะขาวชี้ชัดฟันธง กลางสัปดาห์มีโปรแกรมฟุตบอลให้ได้ลุ้นกันเหมือนเดิมนะครับเข้าไปเช็คแล้วหลักๆ มีฟุตบอลคาราบาวครับรอบ 8 ทีมสุดท้าย เกมระหว่างอาร์เซนอลกับคริสตัลพาเลซแล้วก็รวมไปถึงแอฟริกันคัพออฟเนชั่นก็โปรแกรมลงเล่นกันเพียบเลยนะครับ เราไปที่เกมอาร์เซนอลกับพาเลซนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ @eak99 ฝากคอบอลไปด้วยนะครับ เข้ามาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาสอบถามทัศนะเพิ่มเติมนะฮะสามารถติดตามได้ @eak99 เช็คความพร้อมของทั้งคู่นะครับ ก็คู่เนี้ย โยกมาจากกลางสัปดาห์ที่แล้ว เพราะว่าคริสตัลพาเลซติดภารกิจเล่นยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับอาร์เซนอลผลงานล่าสุดในช่วงที่ผ่านมาครับก็ชนะเอลตัน 1-0 ยังนำเป็นจ่าฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ส่วนพาเลซเนี่ยไม่ชนะใครมา 3 เกมติดนะครับ 3 เกมหลังสุดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนัดล่าสุดบุกไปแพ้ลีดเละเลยนะครับ1-4 นะครับ ในเรื่องของนักเตะนะครับอาร์เซนอลก็คงจะมีการ rotation นะครับนักเตะอย่างกาเบรียลเชซุสเอเบริชิเอเซ่มาดูเอเก้คริสเตียโนกามิเกลเมริโนพวกนี้ก็พร้อมที่จะลงเล่นส่วนเกมรับก็จะเป็นทางด้านลุยส์เกลลี่นะครับมีซาลิบาอินคาบิเย่นะมีเรนชิมเบอร์ประตูก็ใช้เกป้าส่วนคริสตัลพาเลซของโอลิเวอร์กลาเซอร์ผมเดาว่าน่าจะจัดเต็มนะ ชองฟลิปมาเตต้าเชลมี่ปีโนเอ็นคีเทียนะครับมิดฟิลด์ก็จะมีทางด้านวิลฮิลอดัมวาตันแนวรับก็ 3 ตัวหลักนะครับลาครัวเกฮีแล้วก็คริสติชาร์ดประตูเป็นดีนเฮเดอร์สันนะครับ มาถึงรอบนี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะเน้นด้วยกันทั้ง 2 ทีมนะครับอาร์เซนอลถึงแม้ว่าจะมีการ rotation แต่ผมเดาใจมิเกลอาร์เตต้าว่าก็น่าจะมีตัวหลักตัวจริงอยู่ที่ซุ้มมานั่งสำรองเผื่อเหลือเผื่อขาดเพราะว่าทีมอย่างคริสตัลพาเลซนะครับก็จะประมาทไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เล่นที่บ้านของอาร์เซนอลน่าจะเน้นแล้วก็เชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะชนะคริสตัลพาเลซไปได้ลูกแรกมีแน่ครับลุ้นไปที่ลูกที่ 2 แล้วผมเชื่อว่าถ้าเป็นฟุตบอลที่เปิดหน้าแรกกันหมัดต่อหมัดระบบของอาร์เซนอลก็น่าจะดีกว่าแล้วก็ช่วงหลังพาเลซเองก็ไม่ค่อยจะดีด้วยนะครับคู่นี้ เชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะผ่านได้นะครับส่วนอีกหนึ่งรายการไปที่ฟุตบอล คัพออฟเนชั่นนะของแอฟริกามีเกมเซเนกัลกับบอตสวานาคู่นี้เชื่อว่าทางด้านเซเนกัลชื่อชั้นดีกว่าอันดับ ranking ดีกว่าน่าจะชนะบอตสวานาไปได้แล้วก็เป็นเกมแรกเชื่อว่าเซเนกัลน่าจะเน้นเก็บ3แต้ม2คู่ค่ำคืนวันอังคารนะครับคาราบาวคัพของอังกฤษชอบอาร์เซนอลส่วนแอฟริกันคัพออฟเนชั่นชอบไปที่ทางด้านเซเนกัลครับ2ทีมเลย @EAK99 พูดคุยเพิ่มเติมนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เข้าสู่ช่วงกลางสัปดาห์นะครับวันอังคารที่ 23 ธันวาคมครับช่วงกลางสัปดาห์นี้เนี่ยฟุตบอลอาจจะมีโปรแกรมที่ลงเตะไม่ได้เยอะมากนะครับไปที่ฟุตบอลลีกโปรตุเกสกันบ้างนะครับวิตอเรียกิมาไรส์เจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนอันดับ 7 เจอกับอันดับ 2 ลงเตะตี 3:45 เลยนะครับกิมาไรส์เพิ่งออกไปชนะริโออาฟมาในเกมลีก1-0นะครับในลีก 4 เกมหลังกำลังเหนียวเลยเพราะว่า ชนะ 3 แล้วก็เสมอ 1 ไม่แพ้นะครับช่วงนี้เนี่ยบอลโปรตุเกสก็จะเวียนเตะบอลถ้วยกันเยอะแล้วก็สลับกับบอลลีกไปด้วยนะครับผลงานของวิตอเรียกิมาไรในลีกซีซั่นนี้เนี่ยเฉพาะในบ้านนะครับ7 เกมแพ้นัดเดียวนะครับแต่การเจอกับลิสบอนวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่และโจทย์ยากมากๆเพราะว่าลิสบอนตอนนี้ครับเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะ AFS ในลีกของตัวเองมา6-0 ยิงครึ่งโหลฟอร์มดีต่อเนื่องครับทั้งในลีกทั้งกับบอลถ้วยเลย14 นัดในลีกยิงถึง38 ลูกแล้วก็เสียไปเพียงแค่7 ประตูเท่านั้นครับฟอร์มของหลุยส์โซเรสยิงไป11 ลูกเปโดรกอนซาเวสยิงไป9 ลูก2คนนี้ฟอร์มกำลังขึ้นหม้อครับแล้วก็ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำดูแล้วอาจจะเป็นเกมที่ยากสักหน่อยแต่ผมยังเชื่อมือ Sporting Lisbon ครับถ้าประตูแรกเปิดเกมแล้วก็ยิงได้เร็วเนี่ยหลังจากนั้นไม่น่าจะใช่เกมยากแล้วแล้วก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วลิสบอนครับจะจบ90 นาทีบุกเอาชนะวิตอเรียกิมาไรส์ได้แบบสบายๆครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลนี้แล้วนะครับขอบคุณมากที่ตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ